ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ของแอดหนุยคุยเรื่องหวยนะครับ วันนี้จะพาท่านมาพบกับนิตยสารฉบับแรกนะครับที่จะลงในงวดนี้ในเทอมนี้นะ นั่นก็คือฝันเป็นจริงนะครับทุกคนย่อมมีความฝัน เมื่อฝันเป็นจริงมาถึงแล้วนะก็จะพาท่านมาพบ ประจำงวดวัน ที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับ ฝันเป็นจริงงวดนี้เลขหน้าปกดึงเด่นไปที่ 6 กับ 4 นะครับ 4 กับ 6 6 กับ 4 ถ้า 6 มาจับคู่ไปที่ 6 2 6 3 6 5 6 9 นะครับถ้า 4 มาอยู่ที่ 4 3 4 5 4 6 แล้วก็ 4 9 นะครับ งวดที่ผ่านมาดึงเด่นไปที่ 5 กับ 2 นะ หวยออกไปที่ 041 กับ 46 นะครับยังไม่ติดนะ แต่ไปติดข้างนอกที่เลข 41 กับ 46 ที่ผมวงเอาไว้นะครับ งวดนี้เลขข้างนอกที่ไม่เกี่ยวข้องกับเลขจับคู่ข้างในอาจจะเอาตัวเด่นมาจับคู่กันมันมีอยู่ที่ 017 แล้วก็ 8 นะครับ ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับแต่ผมชอบไปทางนี้แหละนะ เชื่อว่าติดนะงวดนี้ เลขคู่น่าจะดีกว่าหรือเปล่านะดูจากตำรานี้นะ น่าจะติด 2 4 6 8 8 ไม่มี 8 ไปอยู่ข้างนอกเอา 2 4 2 4 แล้วก็ 6 ก่อนนะครับ ผมว่าน่าจะเด่นนะงวดนี้นะเลข ชุดนี้ เข้ามาในเล่ม อยากให้ดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับอยากให้ดูตรงนี้ก่อนคือของ เลขบก.เขานี่แหละ ของอาจารย์นาตยานะ งวดนี้ฝันเป็นจริงอยู่ที่ 06 แล้วก็ 7 นะครับนี่ 06 แล้วก็ 7 ไม่บนก็ล่างมีแน่นอนเขาให้บนและล่างนะครับ3ตัวนี้ติดทุกงวดนะ ติดทุกงวดนะ ไม่ใช่เล่นๆนะเอาให้ดู งวดที่ผ่านมานะ ผมเอาเลขหน้าปกมาโยงไม่เข้านึกว่าจะเป็น 20 หรือ 50 แต่เขาเป็น 41 แล้วก็ 46 นะ งวดนี้มันชนกันนะ ชนที่ 6 กับ 4 แต่ตัวที่ไม่มีคือ 4 นะ นี่ ถ้าจะเดินผมอยากจะให้เดินไปที่เลข4นะครับงวดนี้ ถ้าไม่40ก็47นะครับ เชื่อว่าน่าจะมีให้เห็นนะตัวนี้นะงวดนี้นะ ถ้า6น่าจะไปเป็นตัวอื่นนะถ้า6น่าจะไปเป็น6อื่นนะครับ มาดูอาจารย์เพชรบุรพา3กับ5อาจารย์แก้วเพชรอยู่ที่3 5 6 9นะ35นะ35นะ สิงห์ขนองนาอยู่ที่6 4 3 1เลขหน้าปกนะครับอาจารย์ทัศนี7กับ8ฝันเป็นจริง071นะชุดพิเศษ3ตัวมาตัวอยู่ที่934นะครับ อาจารย์แสงตะวัน3กับ4นะครับ สรุปเลขชุดบนอยู่ที่0 2 3แล้วก็5นะ อยากให้มองไปที่ชุดนี้แหละฮะ0 4 6นะ มี2ด้วยนะเลขคู่นะลูกงวดนี้นะ ยังไงก็ติดเลขคู่เอาไว้มั่งนะครับ งวดที่ผ่านมานะ ค่อนข้างจะผิดหวังนะถ้าพูดกันตรงๆนะ ไม่ให้เสียกำลังใจค่อนข้างที่จะผิดหวังเลยนะ หวยออกไปที่41กับ46นะไม่ติดเลยนะครับหน้านี้ นี่ก็ไม่ใช่ตัวเด่นนะ ตัวเด่นงวดที่ผ่านมาเป็นเลขคี่นะ3579นะ ตัวเด่นทุกฉบับเลย3579ผิดหมดเลยนะครับ มางวดนี้อยู่ตรงนี้นะครับ แต่งวดนี้หวยไม่ไปในทิศทางเดียวกันนะ FC นะ หวย 20-30 เล่มไม่ไปในทิศทางเดียวกันแต่ผมว่าน่าจะยืนไปทางเลขนี่แหละเลขคู่นะ ยังไงก็ฝากไว้นะให้พิจารณานะครับงวดนี้ หวยไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับกระจัดกระจายนะ ซื้อกันนะซื้อบนกันล่างเลยนะครับงวดนี้ ไม่ใช่แบ่งไม่ได้แบ่ง อาจารย์อังคารงวดนี้อยู่ที่1346แล้วก็9นะ ดึงไปที่เลขหน้าปกนะครับดึงไปที่เลขหน้าปก4กับ6นะครับ ล่างอยู่ที่3กับ8นะของอาจารย์อังคาร ตัวนี้ค่อนข้างจะเด่นอยู่นะ เลขล่างนะครับ บนกันล่างอย่างที่ผมว่านะครับ เพราะว่ามันเลขไม่ไปในทิศทางเดียวกันเลย อาจารย์พรเพิ่มโชคอยู่ที่1789นะ นะครับ ดูตรงนี้กับตรงนี้นะ มาเทียบกับอาจารย์หลัก นี่คือหวยหลักของเล่มนะหวยหลักของเล่มนะกับแก้วเพชรไม่ตรงกันเลยนะครับ ดูตรงนี้นะครับนี่3569นะดึงไปที่356นะดู356นะ356นะแต่ตรงนี้ไม่ใช่ นี่ มันจะไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ดูสองอาจารย์นี้นะครับ งวดที่ผ่านมาตัวนี้นะเข้านะ นี่ตัวนี้หลุด แบบว่าหลุดกันไปทั้งเล่มเลยก็ว่าได้นะงวดที่ผ่านมาคือ กระจุยกระจายที่อาจารย์หลักนะของเล่ม กลับมาเป็นเลขหลักนะ4 1งวดที่ผ่านมา2357นะตัวเดิน2357งวดที่แล้วนะ หลุดเลยมาเข้าตัวรองเนี่ย14นะ มันไปด้วยกัน46นะครับ46ตรงนี้ นะ ผมเอาลงให้ ก็รู้สึกว่าจะเข้านะ เล่มแรกๆก็อยากให้ดูตัวที่มันเข้า เพราะเลข เล่มที่หลังๆรู้สึกจะผิดกันระเนระนาดงวดที่ผ่านมานะครับยึดถ้ายึดก็ยึด2ตัวนี้นะ ผมบอกทีไรผิดทุกทีนะ <laughs> ผมจึงไม่อยากจะเน้นอะไรนะ นี่นะดู แต่ผมก็คิดว่าน่าจะมีนะ น่าจะมีแต่มันไม่ไปในทิศทางเดียวกันนะ มันชนแค่5ตัวเดียวนะ ซึ่งก็ไม่ใช่เลขเด่นนะมันเป็นอย่างนั้นนะ อาจารย์ชาลิติ2กับ7นะงวดที่ผ่านมาก็ไม่ติดนะครับ หาริชนนะธีรชน งวดนี้625อาจารย์เรืองชัยดึง8นะจาก268 268ดึง8นะเอียดห้วยยอด0กับ9นะดูครับมันไม่ชนกันสักสำนักเลย นะเราก็ดูกันไปนะ ที่ผมผ่านไปอาจมันไม่เข้านะถึงได้ผ่านไป อาจารย์นาตยาอยู่ที่2378นะครับดึงตัวเดียว2นะงวดนี้นะ อาจารย์นาตยาล่างอยู่ที่6กับ8นะครับเพียงใจ234ดูไว้นะครับ อาจารย์ทิศอามเหนืออยู่ที่2479นะครับ อาจารย์วันรวย236นะ ดึง3กับ0ดึง2ตัวนี้นะ สังเกตนะครับมันไม่ไปในทิศทางเดียวกันจึงอยากจะให้ดู นะ หยิบไปใช้ตัวที่เราชอบนะครับ หยิบไปใช้ตัวที่เราชอบนะ อาจารย์ ไล่ยิงนะอาจารย์ร้อยไล่ยิงจับร้อยหลักไล่ยิง2 6แล้วก็7นะครับ2 6แล้วก็7ทิศจันทร์ บนอยู่ที่4 5 8แล้วก็9นะครับ ล่างอยู่ที่1 4 6แล้วก็7นะ สราดำเนินนะชื่ออาจารย์สราดำเนินบน38ล่าง6กับ7คือเลข เด่นนะ เด่น3 6 7แล้วก็8นะครับ อาจารย์พลอยไหม นะครับนี่ก็เป็นมวยหลักอีกตัวหนึ่งนะครับ อยากจะให้ดู1และ2นะเอามาเทียบกันนะครับ ฝั่งนี้4 5 8 9นะฝั่งนี้6 0 3 2สังเกตไม่ชนกันเลยจับวินนะครับจับวินนะคู่นี้ อยากจะให้ดู งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยไม่เข้าเลยนะ46ไอ้41กับ46นะครับ เนี่ย จะเห็นว่าผิดหลุดกันหมดเลยนะครับทุกสำนักเลย มีเข้าอยู่ตรงเนี้ยสรดำเนินนะที่ผมว่าเนี่ย เลขเด่นเนี่ยเข้าอยู่ตรงนี้นะ งวดนี้จะแก้ชื่อได้ไหมล่ะ <laughs> แต่เขาเป็นมวยหลักนะตรงนี้นะมวยหลักของเล่มนะ พอๆกันนะกับไอ้เฮงดี เฮงดีกับยิ้มแฉ่งนะสามอาจารย์นะครับ อยากจะให้ดูตัวที่ ตัวนี้ยังเป็นมวยหลักอยู่นะครับเลขนะ สองตัวนี้ดึง ยืดไว้ก่อนนะครับ ต่อไป สุภโชคนะงวดนี้ให้034 นะ จากเขากรวดคนไม้เมืองผม2กับ7พัชรพร9กับ0นะ จากเขากรวดงวดนี้ให้เด่น3 5 6นะ ที่ผมวงไว้คือ3 5 6เป็นบนเป็นล่างนะจากเขากรวดนะครับ นะ รู้สึกจะเป็นเจ้าเดียวนะที่รักษาสถิติเอาไว้ งวดที่ผ่านมานะ ในเล่มนี้นะจากเขากวดเข้าติดต่อกัน ติอย่างเดียวคือเขาแม่นเกินไปนะ41อยู่ตรงนี้นะ41อยู่ตรงนี้นะ46อยู่ตรงนี้นะ ดีไม่มี0ตรงนี้นะ041นะ <laughs> ตัวนี้ยึดได้นะมาแน่บนหรือล่างอาจารย์ จ่าเขากรวดนะครับ อันนี้ยึดได้นะผมว่ายึดได้3 4 5 6เนี่ยยึดได้ เป็นมวยหลักนะ3 4 5 6ในงวดนี้น่าจะมีให้เห็นนะ ถ้าหลุดก็เกินเลยนะเลยเถิดเลยนะ3 4 5 6งวดนี้ยึดเป็นบนเป็นล่างนะครับเป็นบนเป็นล่างเพราะจ่าเขากวดเขาให้บนและล่างนะครับ อาจารย์บุญจันทร์กับบุญยงนี่หลุดลุ่ย ไม่เป็นท่าเหมือนกัน งวดนี้ให้6กับ7นะบนนะไอ้ล่างนะ6กับ7เดินมาที่6 7 2 9ส่วนยืนยงอยู่ที่0 3 5แล้วก็6ชนกันที่6ตัวเดียวนะ6ตัวเดียว เข้าหรือเปล่าหลังงวดที่ผ่านมา เนี่ยที่ผมบอกว่ามันหลุดลุ่ยอ่ะ41กับ46อ่ะมันมาติดตรงนี้ตัวเดียวใน46นะครับ งวดนี้จะแก้ชื่อได้ไหมล่ะมี8อยู่นะ มี8ล่างอยู่นะครับ อยากให้มองไปทางนี้นะเลขล่าง ดับไว้ดวดนี้อยู่ที่6กับ5 5กับ6นะ เลขหลัก หน้าปกอยู่ที่6กับ4นะ4 5 6 3 4 5 6นะ เอาไปใส่8ติด8หรือไม่ล่ะ ยังไม่มีนะ งวดที่ผ่านมาเขาเข้า4 0 4 1 4 6ตรงนี้นะเขาให้5กับ4ฝันเป็นจริง0กับ7ดึง7ล่างอยู่ที่3กับ9นะครับ อาจารย์สัญชัยงวดนี้อยู่ที่3 4 6 8นะครับ จำได้ไหมจ่าเขากวด3 5 6นะผมถึงบอกว่า3 4 5แล้วก็6นะงวดนี้นะครับชนกันอยู่ตรงนี้3 4 5 6เนี่ยนะ อยู่ประมาณนี้นะครับเลขอยู่กลางๆนะครับงวดนี้หาตัวมาใส่กันแล้วกัน งวดที่ผ่านมาเข้า4 6ตรงนี้นะครับนี่4 6ตัวอื่นหลุดลุ่ยหมดเลยนะครับ4 1 4 6จับไม่มานะ ชนกันที่4เข้า4 6นะครับเลขล่างนะ งวดนี้5กับ6ไม่ชนนะ ถ้าลองจับ5กับ6มาใส่2กับ3มีอยู่3 5ตัวเดียวนะครับจะมีไหมล่ะ นะ ลองดูนะครับ แต่อยากให้มองตัวเลขไปทาง3 4 5 6นะครับ3 4 6ของจ่าเขากวดเป็น5 3 4 5 6นะครับ มาจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะที่ไม่ค่อยจะพลาดใครพลาดก็อยู่ อาจารย์อภิชาติอยู่ที่3 4 5นะ6 8 3 4 5 6นะ3 4 5 6นะท่องไว้นะ3 4 6นะขาด5นะ เลขที่ไม่เกี่ยวข้อง1 2 7แล้วก็9บนและล่างนะครับจุดนี้บนและล่างนะ เข้ามาปีหนึ่งแล้วนะ อยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับ ที่ผมบอกว่าเข้ามาปีหนึ่งเนี่ย6นะ หวยออกไปที่4 6นะ4ชนกันที่4เนี่ยที่ผมโยงให้ผมนึกว่ามันจะไป4 9 2 9ที่ไหนหน้ามันเลยมา6นะเป็น4 6 2 6อยู่ตรงนี้นะ ที่บอกว่าคนเขาถูกกันอยู่ตรงนี้แหละ4 6นะครับ FC ที่คอมเมนต์มาว่าถูกหวยอยู่ตรงนี้แหละ ตัวชนมันเยอะนะและตัวเยอะแยกมันก็เยอะนะมันชนอยู่ที่3 4 6 8นะครับ3 4 6 8นะ มันจับ ค่อนข้างยากนะครับงวดนี้ผมถึงบอกว่าระมัดระวังในการลงทุนนะครับ ใช้วิจารณญาณนะ ถ้าบอกว่าเป็นเลขหน้าปกอยู่ที่4กับ6นะครับ4กับ6มาเนี่ยเป็น ขาดไม่ได้อะต้องติดละ1 2 7แล้วก็9ถ้า4กับ6มานะ เลขหน้าปกนะ เอาไปใช้นะ4 4 2เป็น8 8ชุดนะ8ชุด เนี่ย8ชุด ไม่ขาดทุน <laughs> 8ชุดไม่ขาดทุนนะ เดี๋ยวดูเอาดูให้ดูนี่ ไอเรางวดที่ผ่านมา9เด่นมากๆเลยมันก็จะเป็น6ชุดนะ92 94แล้วก็95มันก็หลุดถ้าเอา6มาใส่62 64 46เนี่ย มันก็จะถูกนะเนี่ยตัวนี้4เอา4กับ2เดินนะงวดที่ผ่านมาถ้าเอา4กับ2เดินมันก็จะเป็น29 26 20 49 46 40เป็น6ชุดนะเลขมันน้อยงวดที่ผ่านมามันชน3ตัว งวดนี้มันชน4ตัว แต่เลขเด่นเอา2ตัวนี้แหละนะ4กับ6งวดที่ผ่านมามันออก4 6แล้วเนี่ย ถ้าหลุดไปเป็น8ล่างนะ คิดว่า8ล่างมา8 1 8 2เลยนะ8 1 8 2 8 7 8 9นะ ถ้าคิดว่า8มา ล่างก็1กับ2ไม่ห่างนะ แต่ถ้านั้นก็ไปดูจากเขากวด3 5 6นะ3 5 6มันก็จะอยู่ที่6กับ3นะเลขล่างนะ นี่คือเลขล่างนะที่วงให้นะของจ่าเขากวดมันเป็น3 5 6นะครับ อยู่หน้าไหนล่ะ ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องนับหน้านะ อยากจะให้ FC ได้ทุนไม่ใช่อะไรหรอก นี่จ่าเขากวดนะ เลขล่างบนล่างของเขาอยู่ที่3 5 6นะ หน้า12นะจำไว้นะหน้า12นะ เอามาใส่หน้านี้นะเนี่ย3 5 6เอามาใส่1 2 7 9นะ
3 7
ไปทางล่างนะไปทางล่างนะ ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งคืออาจารย์สิริชัยงวดนี้อยู่ที่357นะ2357อาจารย์ช้างชุมแพ2กับ3ตัวนี้ก็เด่นนะ งวดที่ผ่านมาเข้าหรือเปล่าล่ะ หลุดเหมือนกันนะหลุด ส่วนใหญ่หลุดนะ ก็มาอาจารย์แสนไกล4518พูดง่ายๆว่าหลุดหมดเลยละพูดง่ายๆเข้าอยู่ที่ออนุชาคนเดียวนะ <laughs> ดูเฉพาะคนที่เข้านะ เข้า41อยู่คนเดียวอ่ะ <laughs> นะฝั่งนี้ก็มี46อยู่นะแต่ก็เนี่ย4664เนี่ย นะของแสนไกลนะฝั่งนี้เข้านะ แต่ให้ถือ 025 ของอนุชาเอาไว้บนและล่างนะครับ เขาเข้านะ เขาไม่หลุดในงวดที่ผ่านมานะ งวดนี้สรุปบนอยู่ที่2 3 4 7นะดึงตัวเดียว4นะครับเรียกหน้าปกนะ ทองแท้7ล่างนะแว่นทิพย์บน09ล่าง5กับ8ปกหลังอยู่ตรงนี้นะบางท่านก็ชอบ ผมอยากให้ดูตรงนี้นะที่ไม่หลุดเลยนะที่ไม่หลุดกับใครเลยเข้าตลอด นะครับกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดหนุยคุยเรื่องหวยด้วยนะครับ งวดใหม่นี้ฝากไว้ที่อาจารย์คมเพชรและอาจารย์อภิชาตินะ ฝากตัวเด่นอยู่ที่3กับ6ดึงประกบไปที่1 2 7และ9นะครับ เชื่อว่าได้กำไร <laughs> โอเคครับกราบขอบพระคุณกราบขอบพระคุณเจ้าของนิตยสาร ฝันเป็นจริงนะครับที่ให้โอกาสเราได้รีวิวให้ FC ได้รับชมเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสวัสดี